เกมนี้ไม่เหมาะกับเด็กอายุต่ำกว่า 20 ปีผู้ปกครองควรให้คำแนะนำ
โอเคครับสวัสดีครับ มาอีกครั้งนะฮะกับ EP ที่ 3 วันนี้มากับเกม Stone Go นะฮะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ เกมนี้ไม่เหมาะกับเด็กอายุต่ำกว่า 20 ปีนะครับ ผู้ปกครองควร ขี่จักรยานในการรับชมนะฮะ มาแล้วมาแล้ว วันนี้ก็มาอีกแล้วนะจ๊ะ โอ้ย เขาเรียกอะไรเนี่ย ได้ไหม จะได้ไหม อะไร อะไร เฮ้ย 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 เริ่มมาก็เอาเลยเหรอ โอ้โห ไอเราก็ใจร้อนซะด้วย สำหรับเกมนี้นะฮะ ถ้าสมมุติว่า เม็ดพลอยนะฮะ ถ้ามันลงครบ3รอบเราจะได้คูณตรงนี้นะครับ เราจะได้คูณตรงข้างล่างนะฮะ แล้วแต่ว่ามันจะคูณให้เท่าไหร่นะฮะ เขียว เขียวฟ้ามาเต็ม ม่วงไปอีกเม็ดเดียววะ อุ้ย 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 สเต็ปผมคือต้องเปิดเทอร์โบไปเลยนะครับ ขี้เกียจมาทีละอันทีละอัน เมื่อไหร่จะได้แบบ ปังๆของเขาสักที มาไหม มาอยู่ ไอ้สัส อดแดกแล้ว มา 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 เงียบกิ๊บ เห็นแล้วท้อจังเลยวันนี้ สโตนโกไม่แจกเลยเว้ย ขอหน่อยสิครับพี่ นิดๆหน่อยๆก็ให้กันหน่อย หมุนพันไปแล้วกันขี้เกียจรอ โอ้ย มาอยู่ครับ มาอยู่ ยังมาอยู่ สำหรับใครที่อยากติดตามก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราจะมีแฟนเพจให้ด้วย เราจะรีวิวให้ครบทุกเกมเลยฮะ ใครที่อยากรู้ว่ามีเกมอะไรบ้างนะครับ สามารถกดติดตามและรอชมได้เลย 375 มาอยู่ อะแฮม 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 25 บาท ต่อไหม ต่อ จะคูณแล้ว คูณไหม โอ้ ไม่คูณ คูณเถอะ พอรูปหล่อ มาหน่อย มาหน่อย คูณ14 175 รางวัล Mega Win ลงไหมอุ้ยสีทอง ช่ำอู้50แล้ว คูณ7 75เท่าไหร่ใครคิดเลขทันบ้าง โอ้ยผมคิดไม่ทัน โอ้โห ยาวยาวยาว 360.50 สตางค์ ต่อกันเลยนะฮะยาวๆกันไปเลย ปั่นให้แตกถ้าไม่แตกก็ช่างมันนะฮะเราจะเล่นคลิปต่อคลิปเท่านั้น เขียวมา เหลือง โอ้ไม่เขียววะอีกเม็ดเดียวแดง15เต็มหน้า15 บาท แดง15อีกดอก ไม่ต่ออ่ะ ต่อหน่อยเถอะ ต่อหน่อยเถอะ โอ้ย2 ดอก โอ้ยทอง เขียว น้ำเงินน้ำเงินนี่อะไร blue sapphire ไหม เขียวเขียวนี่อะไรมรกตหรือหยก มีแต่ขี้พลอยล้วนๆ โอ้โห ไม่ต่อวะ คูณ5 15 50ต่อหน่อยต่อหน่อยเพื่อนขอแบบหนักๆสักดอกนึง เดี๋ยวจะได้ไปคลิปต่อไปกันสักที เอ้ย น้ำเงินมาม่วงมาเต็มหน้า ม่วงมาม่วงมา ม่วงมาโอ้ไม่มา แต่ก็ได้อยู่นะฮะ55 บาท เอาหน่อยเอาหน่อย ขออยากเห็น scatter ถ้าเข้า scatter แล้วพอเลย จบคลิปเลยถ้าเข้า scatter 30 35มาหน่อย ตึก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 อุ้ยเข้าแล้ว เกมนี้ scatter จะเข้าประมาณ3ตัวนะครับผม อีก3ตัว10 3ตัว10มาวัดดวงกันหน่อยฮะวัดดวงกันหน่อย
Let's dig up some treasure.
ดูสิจะให้กี่บาท โอ้เน็ตกากอีกละ อย่างเงียบสิลูกใจคอไม่ดีเลยนะ โอ้ยมาอยู่เอ๋เอาดูเอ๋เขียวไอเอ๋เอาหน่อยลูก เอ๋ลง ม่วงมา โอ้เย็ดเคคูณ59ดอกนี้เท่าไหร่วะเนี่ย 1,770 มาครับมา คูณ50คูณ59ค้างไว้แล้วตอนนี้ อ้าวให้แค่นี้เหรอ โอ้ยม่วงมา โอ้เงียบโอ้โหแต่คูณ59เย็ดเค เอาเรื่องโว้ย โอ้ยชื่นใจแล้วตอนนี้ อย่าลืมนะฮะอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะ สำหรับเกมนี้ต้องลาไปก่อนละ สวัสดีครับ
The earth hides its treasures well, but not from me.